โอเค สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Snap Trader นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ วี ไอ พี ทุกท่านนะครับ สวัสดี Community ทุกท่านนะครับผม มานะครับ เดี๋ยว มาพูดคุยวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันที่ สิบแปด นะ เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม ก็เดี๋ยวคุยเรื่องแผนเมื่อวานก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แผนเมื่อวานเนี่ยครับ เราให้โซนเนาะ เราให้โซน buy นะ เราให้อยู่แผนเดียวเนาะนะครับ เราให้โซน buy อยู่ตรงประมาณสักเนี่ย แปดศูนย์ แปดสิบ เอ็ด แปด ถึงเนี่ยโซนนี้นะนะครับ โซนนี้ถึง เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก นะครับ คือถ้าย่อลงมาเนี่ยที่บอกแบ่งไม้เข้าเนาะนะครับ แต่เขาย่อลงมาไม่ถึงโซนลึกของเรานะนะครับ มาโซนบนนะแปดสิบเอ็ด นะครับ ก็ได้ยังมองว่าถ้าเล่นตามเทรนน่ะก็ยังกำไรอยู่นะนะครับยังกำไรอยู่นะครับ ก็บวกกันไปนะ เมื่อวานนี้นะครับ แผนนี้นะนะครับ ถ้าเข้าทันนะนะครับ คือตั้ง alert ไว้ก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้มันจะมี alert อยู่นะครับ ตั้ง alert พอเข้าโซนปุ๊บมันจะเตือนนะ เตือนปุ๊บแล้วเรามาดูกราฟว่าเข้าได้ไหมนะครับ แต่ทั้งหมดก็ต้องคำนวณมาก่อนนะว่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้นะ ทองคำปัจจุบันนี้ทำไฮใหม่แล้วนะครับ จากเมื่อวานนะครับ มีการ break high แล้ว มีการ break high แล้วก็คือ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า สามพัน ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับ มีการเบรกขึ้นไปแล้ว เมื่อเช้ามีการทะลุ high ขึ้นไปนะครับ อ่า ขึ้นไป test สองพัน อ่า สามพันสิบสี่ ครับ สามพันสิบสี่ สามพันสิบห้า แล้วนะ ตอนนี้นะครับ มีการย่อลงมานะครับ ล่อฝั่ง sell ไม่หลุด ไม่หลุด low นี้ ไม่หลุดไส้นี้ ไม่หลุดแล้วดึงกลับนะครับ ตรงเนี้ยอย่าเพิ่งเราบางทีเราเห็นเราเอ้ย sell ไหมกลับตัวแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ต้องดูรอนะรอ รอดูว่าเฮ้ยเขาหลุดจริงไหมถ้าเขาหลุดจริงเขา retest retest ปุ๊บเขาย้อนกลับลงมา retest ไม่ถึงไส้นี้ ย้อนกลับลงมา อันนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับอย่างเงี้ยก็ไป sell ปุ๊บก็เก็บได้ระยะแค่สั้นๆนะนะครับห้าร้อย สี่ร้อย อะไรเงี้ยนะครับ ได้อยู่ต้องรีบโดดนะครับ ตอนนี้ย้อนกลับไปแล้วนะครับ แผนค่ำนะสำหรับ วี ไอ พี นะครับ แผนนี้นะครับ เราไม่ได้ sell กันตรงนี้นะ เราไม่ได้ sell ตรงนี้ เพราะว่าผมมองว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่ลงมาแค่ test ต้านนี้ แล้วไม่หลุดแล้วก็ดึงกลับนะครับ เขาลงมาลึกนะนะครับ ลงมา เพราะที่ผมบอกว่าเขาจะขึ้นไปเคลียร์ตรงนี้จำได้ไหมเขาจะขึ้นไปเคลียร์ตรงนี้ กลุ่มแนวต้านตรงนี้นะนะครับ ตรงนี้กลุ่มที่เขามีการซื้อขายต้านตรงนี้นะนะครับ เขาจะขึ้นไปเคลียร์เหนือต้านตรงนี้นะครับ ก็คือขึ้นไปแล้วนะครับ ต้านตรงนี้มัน high เท่าไหร่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขึ้นไปถึงนู่น สองพัน สามพัน สอง สามพันหนึ่ง สามพันสอง ขึ้นไปเคลียร์แล้วก็ทุบเลยนะ ทุบมาช่วงเย็นผมก็เห็นแล้วล่ะ แต่ว่า ไม่ได้เข้ามารอรับข้างล่างนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเราไปดูนะ ย้อนดูกราฟนะ ใน time frame เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า อะไรอย่างนี้นะ กราฟเนี่ยหลอก นะ กราฟหลอกที่จะลงต่อ นะครับ ใครก็รู้ว่าเขาไปเติม sell ตรงนี้นะครับ ไปตบ sell ตรงนี้ ย่อมาเก็บไม่ทันเนี่ย เขาดึง เขาดึงขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวดู เอช หนึ่ง นะ เห็นไหม ถ้าเราดู เอช หนึ่ง เนี่ย time frame ใหญ่ เอช หนึ่ง เอช สี่ เราจะรู้เลยว่า เฮ้ย มันมีโอกาสกลับขึ้นต่อ แล้วเบรกเลย ขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปเล่น time frame เล็กหน่อย เอ็ม สิบห้า เราก็จะ follow sell ลงมา ใช่ปะ เราก็จะเปิดไม้ sell เก็บสั้นๆ แต่บางคนเก็บไม่ได้ก็ไปต่อ เพราะอะไร บางคนติด sell ตรงนี้นะ ติด sell ตรงนี้ แล้วเขาทำ high ไปเรื่อยๆ ทุกๆแท่ง แล้วก็เบรกขึ้นนะครับ เท่ากับว่าเราต้อง stop loss ใช่ปะ เราก็เลยมาให้ buy ตรงโซนนี้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบห้า แปดสิบแปด โซนนี้ นะครับ ที พี เท่าไหร่ ที พี หนึ่ง ที พี หนึ่ง เรา ที พี กันตรงไหนอ่ะ อ่า ตรงนี้นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ ที พี ที่สามก็คืออันนี้นะ เมื่อวาน ที พี ที่สามคืออันนี้ นี่เลย นะครับ เขาพักตัวอยู่สักพักเลยนะเมื่อคืนนี้ก็คือขึ้นไปปุ๊บพักตัวพักตัวพักตัว แล้วก็ sideway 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 ทั้งคืนนะครับ แล้วก็ ขึ้นมา ที พี เราเมื่อตอนเช้าๆใช่ไหม นะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปเลย ผมกะว่าผมวาง ที พี พอดีเป๊ะเลยนะ ตามฟิโบนัชชีพอดีเป๊ะนะครับ เนาะ ก็ ถ้าเขายืน ฟิโบนี้ได้นะครับ เขาจะไปต่อเนาะ ไปต่อนะครับ ทีนี้เขาก็ทำ high ใหม่พอดีนะนะครับ อืม โอเคนะครับ เรามาดูนะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูแผนวันนี้นะนะครับ ต่อจากเมื่อวานเลยนะนะครับ เรายังคงเล่นหน้า buy กันอยู่นะครับ เรายังคงเล่นหน้า buy กันอยู่นะครับ ฐานนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ฐานนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเขาย่อลงมาลึกนะ เรารอโซน buy โซน buy ฐานนี้นะ ฐานนี้นะครับ ใช้ได้อยู่ แปดศูนย์แปดห้า นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูกราฟปัจจุบันนะนะครับ มีการสร้างแนวรับแนวต้านตรงนี้ มีการมีการเปลี่ยนจากแนว ต้านเป็นแนวรับตรงนี้ อ่ะนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ มาเมื่อกี้นี้มีธุระแป๊บหนึ่งนะครับ มานะครับ ตอนนี้นะครับก็คือกราฟเนี่ย ขึ้นไป test นะครับหนึ่งสี่นะใช่ไหมคนก็จะแบบ ที พี หนึ่งห้าหนึ่งหกใช่ไหมย่อก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอๆนะสำหรับแผนวันนี้นะครับ มันมีโอกาสย่อลงมานะครับ แต่เราจะไม่เล่น sell นะครับ มันมีโอกาสย่อลงมาถึงประมาณฐานนี้ กรอบนี้นะครับ ตรงนี้ คือเราจะไม่เราจะไม่เล่นเราเราเราจะไม่ sell นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะติดนะครับสำหรับการ การเทรดเนาะนะครับ เรามาดู เอช หนึ่ง อะ เอช หนึ่ง มันมีโอกาสไปต่อใช่ไหมมันมีโอกาสไปต่อนะครับ เอช สี่ ก็มันมีมันมีโอกาสไปต่อ อย่างที่ผมบอก อย่างที่ผมอย่างที่บอกว่า คุณเห็นแท่ง day วันนั้นมันปิด เห็นปะมันปิดแดงใช่ไหม week มันปิด อ่า วันไหนนะ day วันก่อนนู้นมันปิดแดงใช่ไหมมันมีโอกาสเบรกขึ้นไปต่อนะครับ มันมีโอกาสขึ้นไปต่อนะนะเห็นปะ นะครับ ตอนเนี้ยมันเป็นแค่การย่อมาเพื่อสะสมราคานะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเรารอว่า แท่งเนี้ย มันลงไหมนะครับ มันลงไหม นะครับ เดี๋ยวเรามารอโซนเนี้ยกรอบนี้นะนะครับ สามพันสิบ นะครับ สามพันสิบ รอย่อ เราจะไม่ sell นะ ตรงนี้นะครับ มันมีสองโซนนะนะครับ อ่ะผมให้เทรด เอ็ม สิบ ผมให้เข้า ผมวิเคราะห์ เอ็ม สิบห้า แล้วกันเนาะนะครับ มันมีกรอบนี้นะครับ ที่เราควรที่จะเข้ากันนะครับ แต่มันมีโอกาสที่มันจะย่อลงมา ถึงนี่นะนะครับ ถึงนี่ เอาเป็นว่ามันมีถึงโซนนี้แล้วกันเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกราฟนี้แล้วกัน อ่ะโอเคนะครับ ผมตีเส้นไว้แล้วนะครับ สามพันสิบ นะครับ สามพันสิบ เรารอย่อมาถึงตรงนี้นะครับ แต่มันมีโอกาสที่มันจะลง ต่ำกว่านั้นนะครับ ลงต่ำกว่านั้นนะครับ นะครับ ต่ำกว่านั้นก็คือ ลงมาถึงประมาณไส้เนี้ย ไส้เนี้ยนะครับ สามพันแปด สามพันแปด นะครับ อ่า เราเอ็นเลยนะ ถ้าย่อลงมา จะย่อลงประมาณเนี้ย เจ็ดแปด ประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวเรารอดูนะว่า เราจะมาบายตรงนี้ได้ไหม ถ้าเราเล่น ถ้าเราย่อลงมาเราบายตรงนี้ได้ ถ้าสมมติไม่หลุดตรงนี้นะครับ ไม่หลุด ศูนย์แปด ไม่หลุด ศูนย์เจ็ด นะครับ เรามาเล่นบายตรงนี้นะครับ รอรับแบ่งรับได้ประมาณ ศูนย์หก ประมาณนี้ เผื่อเผื่อสักร้อยจุดนะครับ เนาะ แต่ถ้าหลุดเลย เรามารอตรงนี้นะครับ แผนที่สองนะ อันนี้แผนที่สอง หลุดเรามารอตรงนี้ นะครับ สามพันหนึ่ง นะครับ สามพันหนึ่ง เนาะ มันมีมันจะมีจุดเข้าของ time frame จุดเข้าของ time frame วันตรงนี้อยู่นะครับ เนาะก็คือ นะครับมันมีโลนี้อยู่ นะครับ แต่ถามว่า จะย่อลึกขนาดนี้ไหมนะครับมันมีโอกาสที่จะ ย่อไม่ลึกนะนะครับอาจจะลงมาประมาณเนี่ย แค่นี้นะครับ ประมาณโซนนี้ โซนนี้นะนะครับ โซนเข้าของเรานะ หนึ่งแผนแรกนะครับ สามพันสิบ ถึง สามพันแปด อันนี้คือโซนนี้กรอบนี้นะครับ อ่ะราคาไม่เห็นอ่ะ กรอบที่สองนะครับกรอบที่สองก็คือ เส้นเหลืองของเรานะครับ สามพันสาม ถึง สามพันสอง สามพันหนึ่ง นะครับกรอบนี้นะเส้นเหลืองนะครับ มันมีโอกาสย่อลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ไปต่อนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ เพราะว่าเป้าของเป้าของผมเนี่ยก็คือยี่สิบย่อ นะครับ กราฟเนี่ย ผมเปิดให้ดูนะ เป้าคือยี่สิบ ยี่สิบสามย่อ ยี่สิบถึงยี่สิบเนี่ยโซนเนี้ยจะย่อนะครับย่อแล้วก็มีเส้นเหลืองสามสิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดถึงสามสิบย่อนะครับก็คือตีเส้นไว้แล้วนะครับมันมีโอกาสไปต่อนะครับเพราะว่าหนึ่งด้วยสถานการณ์ ของการประท้วงนะแล้วก็ แล้วก็ เรื่องทรัมป์นะครับ ทำให้เกิดความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจอเมริกานะนะครับ ก็จะทำทองให้ราคาสูงขึ้นนะครับเรื่อยๆนะนะครับมันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดนะครับสำหรับทองคำเราแค่รอจังหวะที่มันจะ เล่นได้จังหวะแบบ ย่อบายนะครับย่อบายนะแต่ทีนี้ต้องระวังให้ดีนะครับการย่อบายเนี่ยบางทีเนี่ย พอมันย่อลงมาเนี่ย จะทำให้ นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้าใจว่าเอ้ยเล่นย่อบายหรือเปล่าสักสักพักสักพักหนึ่งก็จะเริ่มแบบ เริ่มมีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แหกคอกนะครับ อ่าเมาเขาเรียกอะไรล่อนักลงทุนรายย่อยล่อเมาประมาณโซนเมานะครับล่อเมาแล้วก็ ใช้วิธีการหักดิบ หักคอ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องระวังนะนะครับรายใหญ่เทขายเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยนะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีข่าวด้วยนะนะครับ เดี๋ยวผมมันจะเดี๋ยวมันจะมีข่าวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ เนาะ แล้วเดี๋ยวคอยดูดิเขาจะพยายามประกาศว่า เดี๋ยวเขาจะพยายามประกาศว่าเอ้ย สถานการณ์ไม่แน่นอนใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวสถานการณ์มันจะเริ่ม ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยทองคำจะเริ่มย่ออะไรเงี้ยนะครับซึ่งสร้างความมั่นใจนะนะครับ ดูแล้วจะเบรกไหม จะเบรกไหม ตรงนี้นะ ใช่ป่ะ ตอนนี้เป็น high high แล้วนะนะครับทำ high แล้วนะนะครับ แต่ถ้าสมมุติ high มาย่อ ถ้าหลุดหนึ่งสองมารอเข้าตรงนี้นะครับ โซนเอาเอาเป็นว่าโซนนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทำแผนให้ดูเลยแล้วกันนะนะครับสำหรับแผนตรงนี้นะนะครับ ถ้าเขาไปต่อไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าถ้าเรารอได้ ถ้าเขารอ ถ้าเรารอได้เดี๋ยวเราทำแผนรอนะครับ เดี๋ยวเราทำแผนรอนะครับ เป้าไปถึงยี่สิบเนาะนะครับ เป้าไปถึงยี่สิบ ผมให้ ที พี หนึ่ง ตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ ที พี สอง ก็คือ ยี่สิบเจ็ดแล้วกันเนาะนะครับ ยี่สิบเจ็ดแล้วกันนะครับสำหรับแผนนะอาจจะขึ้นเลยก็ได้นะ ใครจะรู้นะการเบรกไปแล้วนะนะครับ เดี๋ยวรอเขาย่อนะ พอเขาเบรกปุ๊บเขาจะย่อ retest นะนะครับ แสดงว่าเราเข้าตรงนี้เราก็เสี่ยงใช่ไหม ถ้าสมมติเราเข้าตรงนี้เอาเสี่ยงใช่ไหมแต่เข้าไปก็ไปไม่เป็นไร แต่เรารอนะครับ รอ รอถ้าเขาย่อลงมา เรามารอถึงประมาณสักโซนเนี่ย โซนไส้นี้นะนะครับ ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อ เป้าหมายคือ สามสิบสาม ของผมอะเป้าหมายคือ สามสิบสาม ยี่สิบเก้า ประมาณเนี้ยนะครับ ผมก็ให้เก็บเนี่ยสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วกันเนาะ โซนนี้แล้วกันเนาะ สำหรับทองนะนะครับ ตอนนี้ไป สิบหก แล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเข้าตรงนี้ใช่ไหม เข้าตรงนี้ใช่ไหม จริงๆผมอะวันนี้มา มาเข้ามาวิเคราะห์ช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะให้บายตั้งแต่ตรงนี้แหละ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอนะนะครับ เพราะว่าพอเขาขึ้นเทสราคายืนไม่ได้เนี่ยเขาจะร่วงนะนะครับ เดี๋ยวสักเที่ยงเนี่ยบ่ายโมงเริ่มร่วง ร่วงปุ๊บเดี๋ยวเรารอเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพอย่อมาเรารอเข้าตรงนี้ อันนี้คือแผนหนึ่งนะครับ แผนที่สองอ่ะเดี๋ยว stop loss ล่ะ โอเคนะครับ stop loss คือตรงนี้นะครับ ศูนย์สี่ นะครับ ห้าร้อยกว่าจุดเนาะนะครับ แต่แผนที่สองเราเนี่ย เราจะมาเล่นกันตรงนี้นะนะครับ ถ้าเขาร่วงลงมานะครับ เราจะมารอนี้ เป้าเดิมนะ เป้าเดิม เป้าเดิมนะครับ ที พี เดิมนะครับ Stop loss ใต้ low นี้นะ ใต้ low นี้นะครับ เนาะ ใต้ low นี้นะครับ บางทีผมจะอาจจะวางแผนในตัวกราฟอีกกราฟหนึ่งนะครับ อ่า ในกราฟอีกกราฟหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวางแผนให้นะ ในช่อง YouTube นะครับ ส่วนโซนเข้าก็ โซนเข้าก็จะเป็นตรงนี้นะครับ โซนเข้าตรงนี้นะ เดี๋ยวเรารอนะครับ นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามี สองแผนแล้วกันเนาะนะครับ สองแผนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเขาขึ้นไปก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มถอดไส้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอรอดูว่าเขาย่อได้ไหมนะครับ ถ้าเขาย่อได้เนี่ย เขาจะย่อลงกลับมา test ประมาณโซนแนวรับนี้นะ ใน time frame เล็กนะครับ แนวรับนี้แล้วเราค่อยรอดูนะว่าเข้าได้ไหมนะครับ ถ้าเข้าได้นะครับ คำนวณ เอ็ม เอ็ม ไว้นะ คำนวณ เอ็ม เอ็ม ไว้นะครับ พอย่อได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับขึ้นไปครับ เพราะมีการเบรก นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอนะนะครับ ถ้าเขาย่อลงมานะครับ แผนประมาณนี้นะ แผนประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวเดี๋ยวผมแคปให้ในห้อง วี ไอ พี นะครับ แผนประมาณนี้นะครับ โอเค ทองคำประมาณนี้สำหรับการรอนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเล่น เล่น อ่า แผนออกประมาณนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอรอดูนะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไง หรือมันจะยืนได้แล้วมันจะไปต่อเลย หรือยังไง เดี๋ยวรอรอดูแผนใหม่ เดี๋ยวผมอาจจะมาให้แผนใหม่นะครับ เนาะ แต่เรายึดแผนนี้ไว้ก่อนเนาะนะครับ สำหรับ BTC นะนะครับ อ่ะ สำหรับ BTC เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะ โอเคนะครับสำหรับ BTC นะครับ แผน BTC นะ BTC เนี่ย ที่เราให้กันไว้นะ ผมเปิด Time Frame Day นะครับผม ที่เราให้กันไว้ก็คือยังเป็นโซน sell โซนนี้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าขึ้นไปถึง แปดหมื่นหกพัน แปดหมื่นห้าพัน เนี่ยอาจจะเริ่ม stop loss แล้วมารอเข้าโซน แปดหมื่นหกพัน เนี่ยแหละนะครับ แต่ตอนนี้นะครับกราฟเนี่ยมันเริ่ม sideway ออกข้าง แต่คิดว่าน่าจะมีการลงต่อนะครับ น่าจะมีการพักตัวนะครับ ยกตัวลง น่าจะค่อยๆ ตรงเนี้ยน่าจะค่อยๆ ลงต่อนะสำหรับ BTC นะครับ ถามว่าเราเล่นตรงไหนนะครับ ในตอนนี้นะครับ BTC เนี่ยมัน sideway อยู่นะครับ โซนเก็บกำไรแล้วกัน หนึ่ง ห้ามออกหลอตใหญ่ สอง แบ่งไม้เข้าสวยๆ ราคาดีๆนะครับ ซึ่งโซนเนี้ย แปดหมื่นสองพัน แปดหมื่นสามพัน นะครับ ถึง แปดหมื่นสี่พัน เนี่ยยังเข้าได้อยู่ ถ้าสมมุติขึ้นไปถึง แปดหมื่นสี่พัน โอเคยังเข้าได้อยู่นะครับ เนาะ ย่อมา แปดหมื่นหนึ่งพัน ย่อมา แปดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ยก็แบ่งขายได้นะนะครับสำหรับ BTC นะ ก็แบ่งขายได้ ไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ยโหรอไปขายนี่ ก็ก็แบ่งราคาเข้านะครับ แบ่งออเดอร์เข้าก็ได้นะครับเนาะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะมี ที พี ที่เราบอกกันอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่นหกพัน และ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ เก็บตรงนี้นะครับ คือที่แผนที่ผมให้เนี่ยเป็นระยะสั้นนะ แล้วก็ ระยะยาวนะครับ บางทีเนี่ยความผันผวนของมันนะมันอาจจะมาถึงวันนี้อาจจะมาถึงเลยก็ได้นะครับ ผันผวนของ BTC เนี่ย ซึ่งค่อนข้างแรงนะนะครับ จริงๆอ่ะเราดูเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ยคือ time frame เอช สี่ นะ วิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์วิเคราะห์ เอช สี่ ให้นะครับ เดี๋ยวรอดูลองดูเดี๋ยวเนี่ยผมวิเคราะห์ เอช สี่ ให้นะครับ เรารอดูนะว่าถ้าเราเนี่ยทนได้สะสมได้นะครับ คือไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยมันจะยังไงต่อวะนะครับเนาะเดี๋ยวเขาขึ้นไปเดี๋ยวเขาก็ลงต่อนะครับ ตอนเนี้ยเพราะว่า BTC เนี่ยเริ่มหนึ่งเริ่มมีการเทขายแบ่งขายทำกำไรแล้วนะครับ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ารอบการขึ้นของเขามันจบหรือยังนะนะครับ แต่ว่า ต่อไปไอ้การไอ้คำว่ารอบการขึ้นการลงของเขาเนี่ยมันจะไม่มีแล้วนะครับ มันก็จะเป็นการอย่างเงี้ยแหละครับ ทั้งขึ้นทั้งลงผันผวนอยู่เงี้ยเล่นในกรอบนี้นะครับพอเขา sideway ในกรอบ เก้าหมื่น เห็นไหม เก้าหมื่นแสนอยู่พักนึงเห็นไหม เก้าหมื่นแสนหนึ่ง เก้าหมื่นแสนหนึ่งตอนนี้เขาลงมา เก้าหมื่น ปลายๆนะครับสามลงโซนมา ตอนนี้ก็อยู่ แปดหมื่น แปดหมื่น ใช่ป่ะ แปดหมื่น แปดหมื่น ปลายๆนะครับ แล้วก็ แปดหมื่น นะครับ เดี๋ยวพอเขาเบรกลงได้เนี่ยเขาจะลงมา เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเก็บกำไร ทั้งๆที่เราเนี่ยอาจจะได้ไม้ sell ตรงนี้มา ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ BTC ยังมองแบบนี้อยู่นะนะครับ ผมให้มาตั้งแต่ทีที่แล้วนะ แผนเนี้ยนะ ให้มาเรื่อยๆตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ ตั้งแต่วันที่ เก้าแล้วนะ ให้มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไม่เกี่ยวกับแผนบนนะ แผนบนก็ให้มานะครับ เพราะให้ตรงนี้มานะนะครับ อืม BTC วิเคราะห์กว้างๆนะ มันจะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ BTC ประมาณนี้เนาะ ทองคำก็เรายึดตามแผนนี้ไปก่อนนะครับ รอรอรอว่าเออแผนนี้มันจะใช้ได้ไหมนะนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ตั้ง alert ไว้ก็ได้นะครับ ตั้ง alert ไว้ ถ้าสมมติเข้าโซนเราเนี่ยค่อย alert ตอนนี้เริ่มย่อแล้ว นะครับ ตั้ง alert ไว้ พอเข้าโซนเราก็ มันก็จะดังนาฬิกาจะปลุกตึงๆ แล้วเราก็ค่อยดูว่า เฮ้ย เข้าได้ยังนะครับ ถ้าเข้าได้เลยก็เข้า ถ้าเข้ายังไม่ได้รอโซน รออีกหน่อยนึง ค่อยๆเข้าทีละไม้ไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำแล้วก็ BTC นะ ผมก็จะวิเคราะห์ให้ สอง ตัวหลักๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ ก็คือฝากกด follow ติดตามเพจนะ แล้วก็ช่อง YouTube ที่กำลัง อัปโหลดให้นะครับ แล้วก็ งานสัมมนาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ Swing Trade for Life นะครับ ปรับ balance ให้เขาเข้ากับไลฟ์สไตล์ชีวิตนะ แล้วก็สิ่งที่ผมจะสอนวันนั้นนะครับ ก็คือการหาจุดเข้าหาจุดออกรายวันนะครับ อาจจะเป็น day trade อาจจะเป็นราย week นะครับ ในรูปแบบของการเทรดแบบ Swing Trade เนาะ การปรับตัวเองให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ การปรับการเทรดให้เข้ากับไลฟ์สไตล์นะครับ วางแผนให้มีคุณภาพในการเทรดเนาะ แล้วก็การวางเงิน การควบคุมความเสี่ยงนะครับ การจัดการเรื่องอารมณ์นะครับ การจัดการเรื่อง mindset ในการลงทุนนะครับ ใครที่ไม่มีเวลา ใครที่อยากเทรดหารายได้เพิ่มนะครับ หรืออยากจะหา cash flow เพิ่ม หรืออยากจะหารายได้เพื่อไปลงทุนต่างๆเนี่ย สามารถที่เข้ามาศึกษาในคลาสนี้ได้นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ประมาณสักเที่ยงถึงบ่ายโมง บ่ายโมงนะนะครับ ถึงห้าโมงเย็นนะครับ สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ที่ตึก ซี ดับเบิลยู Tower นะครับเนาะลงทะเบียนได้ที่ลิงก์นี้นะนะครับ ตึก ซี ดับเบิลยู Tower รัชดานะครับ ตรงข้ามเดอะสตรีทรัชดานะ ชั้น สิบแปด นะครับ สามารถที่จะเข้าลงทะเบียนได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ตามนี้นะ เข้าไปกดปุ๊บก็ลงกรอกชื่อกรอกเบอร์โทรนะครับ ก็สามารถไปเจอกันที่นู่นได้นะครับ อาจจะมีของแจก อาจจะมีรางวัลแจกให้นะครับ แล้วก็มีของกินให้ด้วยนะนะครับ โอเค ฝากด้วยนะ ใครที่อยากจะ อยากจะเป็น full time วางแผนจะเป็น full time หรืออยากจะเป็น part time ที่ไม่มีเวลานะ ก็สามารถไปจัดสรรเรื่องนี้ได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคอร์สนี้นะ Swing Trade for Life นะครับผม อ่ะโอเค นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ เดี๋ยวเราเรารอแผนนี้ว่ามันจะโอเคไหมนะ ตอนนี้นะครับ เริ่มเทลงมาตอนนี้แล้วครับอยู่วันที่สิบสามนะครับ รอรอดูนะว่า สิบ สิบเอ็ด จะรอดไหมนะ เราจะลงมารับเราเราไหมนะนะครับเนาะอันนี้ช่วงเช้า ถ้าช่วงบ่ายถ้าลงมาประมาณนี้ก็รอตรงนี้นะ แผนนี้เดี๋ยวผมจะ confirm แผนไปอีกทีครับ อันนี้ยังไม่ค่อยดูรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชัดแต่ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค สวัสดีครับ ใครที่อยากจะ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เจอผมนะครับ ก็สามารถสแกนได้นะที่ไลน์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดบัญชีได้นะครับ ที่ลิงก์ด้าน ข้างๆนี้นะครับผม โอเค สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันนะครับ Let's go.